ช่อง C' สไตล์สวัสดีครับ สวัสดีคุณที่น่ารักนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวจี้ใหม่ที่เราเพิ่งปิดมานะครับ ตอนนี้ปิดมาหนึ่งจี้อยู่นะกำลังตัดสินใจอยู่นะครับ ว่าจะเอาโดนก๊อปปี้ Dimension Olympic ไหม เพราะว่าคิดไปคิดมาแล้วเผื่อเผื่อติดเอาไว้ แล้วมีโอกาสที่สถานการณ์มันจำเป็นต้องแบบ ต้องมี skill พื้นที่อีกฝ่ายแรงๆเงี้ยเราจะได้สร้างเมืองสร้าง land ปุ๊บแล้วเคลียร์ skill พื้นที่หรือไม่ก็เคลียร์พวกสิ่งติดตั้งในแถวนะครับอ่ะแต่ว่าวันนี้เราจะมารีวิวนี่นะครับปืนหมัดสุดสาครครับอ่าปืนหมัดสุดสาครคลิปการสุ่มมีไปแล้วนะครับ ทีนี้ เราจัดเซตยังไงก็ต่อยอดมาจากของเดิมเลยครับ ของเดิมผมเล่นเป็นหมวกโล่ใช่ไหมครับ หมวกโล่แล้วก็ กอลอยฟ้าเนรเทศ ชุดนี้ก็จะได้เป็นทอยหน้าหลังใช่ไหมครับ มีเนรเทศแล้ว มีโล่แล้วนะ ทีนี้ขาดอะไรครับ ขาดการเผา marble กับป้องกันเอฟเฟกต์ละลายใช่ไหมชิ้นนี้ผมก็เลยเอามาเป็นป้องกันเผา marble แล้วก็เป็นจี้โจมตีด้วยนะครับ เพราะว่ามันสามารถเป็นจี้โจมตีจากการต่อยได้ ซึ่งการหวังผลของการต่อยเนี่ยอาจจะไม่ได้หวังว่าต้องต่อยแล้วอีกฝ่ายจะต้องกระเด็นไปอย่างเดียว เพราะว่า หนึ่งการทอยมันได้แค่หนึ่งครั้งแล้วอีกฝ่ายมีโล่ทองมีหมวกสองครั้งเนี่ยมันอาจจะต่อยไม่เข้า ส่วนใหญ่เอามาเล่นเพื่อว่าจะสายโล่เขามากกว่าครับ เพื่อให้โดรนนะครับโดรนดีเจได้ทำงานโดรนดีเจก็คือพอเราไปตกตรงจุดหมายเราหรือว่าตกที่เมืองเราอ่ะก็ลุ้นขังคุก ดังนั้นหน้าที่ของหมัดต่อยในตอนนี้ไม่ได้เอามาเพื่อสำหรับโจมตีด้วยการต่อยหรือเตะไปเมืองเรา แต่กลายเป็นว่าเพื่อลดโล่ทองเฉยๆนะครับเซตก็จะมีประมาณนี้นะครับอ๋อเมื่อกี้เราได้บอกไปแล้วใช่ไหมเราเอามาเพื่อลดโล่นะหมัดจะไม่ต่อยนะครับถ้าเราไม่มีเมืองนะดังนั้น เอ่อโดนดีเจจะมาแทนตรงนี้ได้ดีมากๆเลยถ้าเกิดอีกฝ่ายเล่นแล้วเผลอเมืองผุดเนี่ยมาถึงแล้วทอยสิบสองถ้ามันอยู่ในระยะที่เราโจมตีได้มันจะต่อยแต่ถ้าเกิดเราไม่มีโดนดีเจไม่มีเมืองก๊อปปี้ผุดอะไรเงี้ยเวลาที่เราเริ่มทอยมาเนี่ยมันจะไม่ต่อย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเพราะมันไม่มีจะเมืองจะไปไหนมันต้องต่อยไปเมืองเราเท่านั้นนะดังนั้นเซตพวกนี้ก็น่าค่อนข้างจะลงตัวเซตนี้ที่ขาดไปก็คือป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายครับเมื่อวานพยายามจะรีไว้ในนี้เห็นมันมีขายเผื่อได้ป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายสี่สิบปรากฏว่ารีแล้วมันไม่เจอครับทุกคนก็เลยอ่ะเซตนี้ก็เลยบอบบางตรงเอฟเฟกต์อันตรายไปหน่อยนอกนั้นก็ครบหมดแล้วเนาะอ่ะก็เซตนี้ก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันในรีวิวกันเลยส่วนก่อนจะไปรีวิวก็ฝากร้าน C' สไตล์ช็อปไว้หน่อยครับใกล้ถึงวันแล้วนะครับราคาห้าสิบโค้ดหกสิบบาทนะครับสามารถสนับสนุนการปั๊มโค้ดของเราได้ปั๊มโค้ดได้อะไรเผื่อผู้เล่นใหม่เข้ามาดูนะครับ ปั๊มโค้ดจะได้ของรางวัลตรงนี้ครับนี่ภารกิจตรงนี้นะครับ จะได้ของตรงนี้ไปหมดเลยนะครับที่เขาบอกว่าให้กรอกโค้ดเชิญเพื่อนเนี่ยจะได้ไปรวมๆกันแล้วประมาณ สองพันหนึ่งร้อย เพชรแล้วก็มีแสง อี โว ด้วยนะครับแล้วก็มีกล่องแบบเลือกสติกเกอร์ด้วยใครที่ยังไม่ใช้บริการก็สามารถมาใช้บริการร้านเราได้นะก็อีกไม่ไม่ไม่ถึงสิบคนแล้วนะครับการจัดแคมเปญ Lucky Draw ก็จะเกิดขึ้นแล้วใครอยากใช้บริการสนับสนุนเราก็ทักมาได้ที่ลิงก์ข้างล่างเลยครับ เกมแรกนะครับมาเจอกันกับตัวละครเดียวกันนะครับสุดสาครนะเดี๋ยวเราแอบส่องจี้เขาก่อนเป็นตัวมี buff หมดแล้วนะผมก็มี buff เหมือนกันนะครับ buff level สามสิบ เขาเล่นก่อนเราเล่นที่หลังโดนก๊อปปี้เหมือนกันเลยนะครับได้เป็นโดนก๊อปปี้ป้องกันขโมย marble สี่สิบโอ้โหผมรีแทบตายไม่ได้เลยนะ แล้วก็มี แมวฉลามแมวน้ำเหมือนจะเป็นยกเว้นค่าผ่านทางในประเทศนะครับ ใช่ครับ แล้วก็ยกเว้นค่าผ่านทางในประเทศ บวกกันกับขังฟองหนีออกจากเกาะนะ เกาะลอยฟ้าซุปเปอร์ ตกเมืองเป็นหุ่นกระบอก ถือว่าสวยมากนะครับ แล้วก็หมวก
สร้างแลนด์มาร์ค
หมวก กันเอฟเฟกต์อันตรายเหรอ เอ้ย อ๋อไม่มี มีขังกง มีขังกง มีเนรเทศ ขาดอะไรไปอ่ะ อ๋อเขาไม่ได้เป็นโจมตีเนาะ มี dimension แล้วด้วยเนาะ ไม่มี dimension ด้วย อ๋อ dimension มาจากหุ่น เดี๋ยวเราจะเริ่มเป็น สี่ก่อนแล้วกันนะครับ อ่า สี่
สี่
อ่ะ ไป
ตกพื้นที่พิเศษ
เอ่อ เอาหัวใจมาก่อนได้ไหม หัวใจมา แล้วก็ยังไม่สร้างนะ
ตาฉันแล้ว
โอเค ดีครับ เราได้พื้นไฟมาแล้ว เดี๋ยวเราเอาเป็น เอ้ย พื้นไฟไม่ออกดีเลย พูดผิด โอ้โห ดูมันทอย อุตส่าห์เขาเรียกอะไรนะ อุตส่าห์จะทอยสิบกับแปด จะได้ตกเมืองแล้วก็เผาไฟ พอพื้นไฟเราไม่ออกเรามีโอกาสกดยอมแพ้ได้ โอ้ กลายเป็นทอยสิบออกหก
ตกพื้นที่พิเศษ
อีกฝ่ายทอยเป็นจุดพิเศษนะ คิดว่าน่าจะไม่ออก ทอยกลับหลังไม่ออก เกาะอะไรฟาซุปเปอร์ ไปเลยสองกล่อง เอ้ยสองเกราะสองโล่ สิบกลับหลัง เอาเรียบร้อยดิ วาร์ปปะล่ะ ไม่วาร์ปก็ต้องบินด่วนอ่ะ อดเล่นต่อนะ คิดหนัก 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 อ๋อ เล่นต่อดีกว่า เขา ถ้าเขาเล่นต่อ เขาได้บัตร เออเขาได้เดินสาบ เราไม่มีป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายด้วยนะครับ คิดว่าน่าจะยุ่งยากหน่อย โดนปะโอ้โห เรียบร้อย โดนสาบ เราจะรอดไหมเนี่ย
ใช้ที่หลังละกัน
อ่ะ
การป้องกันนะใช้การป้องกัน
กันไปก่อนครับ เนี่ย เซตเนี่ย จุดอ่อนอย่างที่บอกนะครับ ไม่มีป้องกันเอฟเฟกต์อันตราย ซึ่ง ซึ่งมันไม่ใช่ความผิดของเซตเนาะ มันเป็นความผิดของ ของตัว ตัวออฟที่มันรี รีแล้วมันไม่ได้เนาะ ถ้ารีได้ก็น่าจะบรรเทาไปได้หน่อย
สิบสอง
<laughs> แทบกรีด แทบกรีด skill ไอ้นี่ไม่ออก อ่า อะไรนะ
พื้นที่พิเศษ
นางเงือก นางเงือกไม่ออกนะครับ แทบกรีดเลย อีกฝ่ายบอกจะบ้า ตรงนี้ไปก่อน ถอยกับหลังเราออกปะล่ะ ถ้าเราไม่ออกกับหลังเราก็โดนเขาได้เหมือนกันนะ ไม่ไปครับ ยังไม่ไป โอ้โห นี่ไง ดูดิ มันชอบเป็นอย่างเงี้ย แล้วเราจะเล่นยังไงวะเนี่ย กลับหลังไม่ออก จังหวะหัวเลี้ยวหัวต่อไม่ออก แล้วหัวนางเงือกเราก็ไม่ออกเหมือนกัน อืม เพิ่งออกนะ เพิ่งจะออก เจ็ดได้ไหม ถ้าเจ็ดได้ก็ดีมาก จะได้ต่อยสาบ สวยครับ ต่อยสาบขังโซ่ไป โบ๊ะบะได้อะไรบ้าง อ่า ได้สาบครับ ขังโซ่ไม่ออกด้วย เรียบร้อย น่าจะเรียบร้อย เพราะเราตกเมืองอีกทีนึง เผาเงินกับ เผาเงินจากพื้นไฟ แล้วก็นางเงือกสองรอบ จบนะ เอาเป็น อันนี้แล้วกันครับ แล้วก็ไปยืนเมืองแพงๆซะหน่อยปั๊บเข้าไปอ่าแล้วก็นางเงือกอีกรอบหนึ่งตายนะไม่รอดหรอกครับ เกมแรกจบโอ้โหยังสู้มันสู้ไม่ไหวแล้วน้องมันเจอไปหนักจัดอะ
ได้
เรียบร้อยนึกว่าจะแพ้นะเกมแรกเกมนี้มาเจอกันกับเมเรียลบ้างครับ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
เมเรียลก็เซตเต็มอยู่นะ มีก๊อปปี้ดีเจออกกอแปดห้า
เย้ได้เป็นคนแรกทอยลูกเต๋าเลย
การวิกสี่สิบห้านะครับ แล้วก็หลุมดำกุหลาบ drop กุหลาบ ดูดหน้าหลังสามช่องเล่นก่อนใช่ไหม ได้ดิเล่นก่อนก็ได้ดิ สี่ได้ไหมอ่ะเดี๋ยวก่อนก่อนสี่ โอเคครับ
สี่
แต่เมเรียลผมไม่ค่อยชัวร์เลยว่ะ
ตกพื้นที่พิเศษ
ถ้าเกิดเมเรียล ถ้าเมเรียลเราเราเล่นแบบเนี้ย อาจจะมีโอกาส อาจจะมีโอกาสที่เขา ปล่อยเราอยู่อย่างนั้นอะโดนขังกรงแล้วก็สเปรย์อยู่ที่ขานะไม่ตายก็เหมือนเหมือนตายเหมือนแพ้แล้วก็ตกมาเจอเผ่ามาเบิลด้วย
Double สิบสอง ตกพื้นที่พิเศษ
ที่ไม่สร้างเพราะกลัวเดี๋ยวเขากระโดดมาแล้วก็แย่งเมืองเรานะครับก็เลยไม่สร้างนะ
สร้างแลนด์มาร์ค
อ้าวเรียบร้อยสองออกห้า
ตกพื้นที่พิเศษ
แต่ยังไม่จบเมเรียลมันเล่นต่อได้อีกก๊อกนึง เอ้า แล้วสมมติถ้าเกิดไม่ทอยต่อล่ะ โอ้โหโชคดีจัด drop ออกนะ
สร้างแลนด์มาร์ค
หลุมดำสอง แหมโชคดีจัดได้ทอยต่อด้วย เรามีสอบหลุมดำอยู่ในโดดีเจนะเมื่อกี้น่าจะออกไปนะครับเห็นออฟออก
เก้า
เก้าไป ไปอยู่ข้างหลังไป
ดวง
อย่างน้อยก็ไม่โดน กักขังเธอนี้แหละ
ตกพื้นที่พิเศษ
เรื่องมาเป็นตัดไฟซึ่งเราไม่มีเมืองนะ <laughs> จนจัดไม่มีเมือง อ่าจบแล้วมั้ง drop ไม่ได้นะ drop ไปแล้ว เดี๋ยวถ้าจะ drop ก็คือหลบพื้นไฟอ่าเลือกหลบพื้นไฟนะ
หยุดพักก่อนนะตาฉันแล้ว
โอเคครับแล้วเราก็ไม่ถอยถอยหลังด้วย เอาเป็นสิบแล้วกันได้ไหม
Double สิบสอง
จังหวะอยากสิบก็ให้สิบสองเพราะถ้าเกิดสิบมันจะได้เซตตำแหน่งแล้วทอยสิบสองได้แบบปลอดภัยไงอันนี้มันลุ้นทอยสิบสองแล้วออก ติดคุกด้วย
ตาฉันแล้ว
สิบสองได้ปะมีเมืองแล้วนะ จะต่อยได้อ่ะ นี่ไง อ่าดีจริงๆเลย คือถ้าเกิดจะต่อยได้นะครับเราต้องมีเมืองก่อนนะไม่ว่าจะเป็นเมืองหนึ่งหลังหรือแลนด์มาร์คได้หมดเลยนะ
ที่พิเศษ
แต่ถ้าเกิดไม่มีเมืองนะครับไม่มีเมือง หมัดออกหมัดไม่ออกนะหมัดต่อยไม่ออกนะครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
อ่าอีกฝ่ายก็ไม่ได้สไลด์ออกมาเหมือนกันโดนบล็อกโดนบล็อก โดนรูนกระต่ายบล็อกอืมแล้วทอยต่อ รูนก๊อปปี้เอาแล้วกันนะถ้าเกิดก๊อปปี้ออกไปอยู่ในแถวเดียวกันกับที่เขาทอยก็จะได้เล่นต่อได้เลย โอเคครับสี่ไป
สี่
มาปะล่ะ มาด้วยว่ะ
แลนด์มาร์ค
มาแบบนี้ก็อยู่แถวเดียวกันก็รู้เรื่องนะ <laughs> อยู่แถวเดียวกันเตรียมเตรียมระยะทำการแล้วเนี่ย ต้องถอยกลับหลังนะ ไม่ใช่ไม่ถอยกลับหลังนะ skill ป้องกันเจ็ดสิบออก
ตาฉันแล้ว
โอ้โห ดูดิ มันจะไม่ให้เหนื่อยได้ยังไงอะดูตอนทอยดิ ได้อะไรวะเนี่ย อ๋อ ล้างดอกเกลือไปก่อนแล้วกัน
พื้นที่ตาฉันแล้ว
อ่ะ ส่วนจี้นะครับ จี้ เอ่อ โดนก๊อปปี้โอลิมปิกอะใช้แบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะ ก็คือถ้าเกิดเราสร้างเมืองเนี่ย เราก็จะลบพื้นที่ลบดอกเกลือได้สำหรับใครที่อยากติด ไอ ดี ไว้ก็ไม่น่าเกลียดนะสำหรับโดนก๊อปปี้ อย่างนี้น่าจะจับอยู่แล้ว อีกฝ่ายเป็นหุ่นรายการนะครับ แล้วเราได้ทอยสองจังหวะแบบนี้ น่าจะเด้งดึงดังเลยอะยอมเลย อ่ะ เมื่อกี้ได้เห็น
พื้นที่
วิธีการใช้ของหมัดต่อยนะ บางทีเราไม่ได้เอามาต่อยเพื่อที่ว่าจะได้ส่งเข้าไปเมืองเรานะ เราเอามาเพื่อสลายโล่ แล้วก็ลุ้นตกเมืองแล้วขังกงมากกว่านะครับ อาจจะไม่ได้มาเพื่อหวังโจมตีนะ อาจจะเอามาหวังเพื่อเพียงแค่สลายโล่นั่นแหละ จะได้สลายโล่เร็วขึ้น ทอยผ่านทีเดียวแล้วโล่หายไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ย อ่ะ แล้วพอโล่หายหมดปุ๊บ มาตกเมืองตัวเองก็จะติดขังกงแบบนี้นะ อันนี้ก็จะเป็นอีกอีกแบบวิธีการใช้หนึ่งของหมัดต่อยนะครับ แต่ก็อย่างที่ย้ำไปต้องมีเมืองนะครับ ต้องมีเมืองไม่งั้นหมัดต่อยไม่ออกนะ จบกันไปแล้วนะครับกับการรีวิวนะครับ หมัดต่อยสุดสาครนะ มันชื่ออะไรนะ ปืนหมัดสุดสาครนะครับ เป็นยังไงกันบ้างกับการรีวิวครับ ก็ต้องสรุปเลยว่ามันเป็นจี้ที่ คือมันก็ครบในตัวของมันเองอ่ะ มัน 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 skill มันไม่ได้ด้อยอะไรเลยนะครับ เพราะว่ามีต่อย แปดสิบ เปอร์นะ ป้องกัน เอ่อ ป้องกันขโมย marble ห้าสิบ แล้วก็ขังคุก เก้าสิบห้า ขึ้นอยู่กับว่าเราจะไปใช้ไหนอ่ะ บางทีเราไม่ต้องใช้กับสุดสาครก็ได้นะ ไม่ใช่ว่าชื่อปืนหมัดสุดสาครจะใช้กับสุดสาครอย่างเดียว เราเอาไปใช้กับตัวนี้ก็ได้ครับ หุ่นน่ะ หุ่นราชาแห่งการล่าอะไรเนี่ย หุ่นเนี่ยทั้งหมด buff อ่ะ ก็ไม่มีเหมือนกันนะครับ ไอความสามารถป้องกันขโมย marble เนี่ย เขาอาจจะต้องเปลี่ยนทรงเปลี่ยนเซตเนี่ย เพื่อทำให้มี ความเอ่อมีป้องกันขโมย marble ดังนั้นปืนหมัดเนี่ยมันดีด้วยตัวของมันเองครับ มันไม่ มันไม่ใช่แค่ว่าต้องมาใส่กับตัวนี้ บางทีเอาไปใส่กับตัวอื่นก็ได้เหมือนกัน ตัวอื่นที่เขาไม่มีประกันขโมยเงินอ่ะ ก็อันนี้ก็ไปใส่ได้ แล้วก็เป็นที่โจมตีด้วย ส่วนถ้าจะใช้เนี่ย ผมมองว่าโอกาสใช้ก็คือต้องเป็นตัวพื้นไฟนั่นแหละดีที่สุดแล้ว เพราะตัวพื้นไฟเนี่ยมันจำเป็นที่จะต้องสลายโล่อีกฝ่ายให้ได้เยอะที่สุด แล้วก็เร็วที่สุดโล่ทองอะนะ เพราะว่าจะได้เข้าเนื้อเข้าหนังเขาเร็วๆ ไม่อย่างนั้นเนี่ยพื้นไฟก็จะไปติดติดพวกโล่ทอง ติดพวกโดนโดนโล่ใน map อะไรเงี้ยมันก็จะยากหน่อยนะครับ ชิ้นนี้ก็จะช่วยได้เยอะเลย แต่ถามว่า เอ่อถ้าไม่มีชิ้นนี้สุดสาครเล่นได้ไหมผมมองว่าจี้ลิงก็ใช้ได้ หรือถ้าเกิดไม่ใช่จี้ลิงจะไปใช้ปืนหมัดต่อยสาบอะ หมัดต่อยสาบเหมือนที่เราเคยเคยใช้ในการรีวิวอะเราไป off กันเผา marble ผมคิดว่าสุดสาครเล่นแบบนั้นก็ได้เหมือนกันนะครับเออก็ลองพิจารณากันดูนะครับว่าจะทำไหมปืนหมัดสุดสาคร แต่ว่าโดยรวมแล้วตัวจี้มันดีเดี๋ยวของมันเองอยู่แล้วครับ เพราะว่าเปอร์ทุกอย่างมันดีหมดเลย ไม่ว่าจะเป็น มีโอกาสต่อย แปดสิบ เปอร์ก็เปอร์เยอะอยู่นะ มีป้องกันขโมย marble ห้าสิบ ก็โอเค แล้วก็กันวิก เก้าสิบห้า เหมือนเป็นของแถมนะครับ ประมาณนี้ก็คลิปนี้ก็จบกันไปแล้วครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามรับชมกันมาจบนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยไปแล้วครับ บ๊ายบาย